เมล็ดนี้จะเห็นว่า รากขึ้นมาด้านบน นี้นะครับ เราก็แก้ไขหน่อยนะครับเอาราก ใส่ไปข้างล่าง สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นวันที่4นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแตงกวาญี่ปุ่น เป็นอย่างไรนะครับวันที่4จากเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้นำราก เนี่ยเมล็ดแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยออกรากเราก็จะใส่เข้าไปละนะครับ อันนี้ใช้ได้ไม่นี้ใช้ได้ นะ นี่ครับจะมี เมล็ดนี้จะเห็นว่า รากขึ้นมาด้านบน นี้นะครับ เราก็แก้ไขหน่อยนะครับเอาราก ใส่ไปข้างล่าง นะครับยัดเข้าไปข้างล่างดีกว่า นี่จะออกอยู่แล้วนะครับเนี่ยจะออกอยู่แล้ว ไงดีจะยัดรากลงไปข้างล่าง นี่ครับยัดลงไป ใช้คีมนะครับคีบ เอารากเขา ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วให้เอา ออกมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับให้รากอยู่ข้างล่าง นี่นะครับอันนี้รากขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวเราจะเอาลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาก็จะเสียหาย แค่นี้ครับ เรียบร้อยอันนี้อีกอันนึง นะครับ เนี่ยจะงอกอยู่แล้วนะครับจะงอกอยู่แล้ว เอารากเข้าไปข้างล่าง เราก็สามารถที่จะฉีกได้นะครับนี่ครับ จะ มีขีดอยู่เราก็เอาใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโป่งขึ้นมานะครับ แค่นี้เองนะ อันนี้เรียบร้อย ครับสรุปวันที่4จากที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเริ่มที่รากยาวขึ้นนะครับ ใบเล็กๆก็จะเริ่มออกมามีสีเขียวๆนะครับ เราก็รออย่างเดียวนะครับ นะก็จะใช้เวลา จากนี้นะครับก็จะเริ่มออกเป็นใบ อ่อนๆสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 7 วันนะครับ อันนี้วันที่ 4 เดี๋ยวเรามาดูกันในวันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เป็นอย่างไรนะครับสำหรับการเพาะแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ วันที่ 5 วันที่ 6 เราจะยังไม่ทำคลิปนะครับ เราจะไปทำคลิปอีกทีในวันที่ 7 เราจะมาดูนะครับว่า 8 ต้นเนี่ยจะเริ่ม งอกออกมายังไง จะเริ่มมีใบอ่อนกี่ใบนะครับ จะมีความสูงเท่าไหร่นะครับ การที่เราเก็บเราก็เก็บไว้อย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องปิดนะครับ ไม่ต้องปิดให้โดนแสงรำไรหรือจะเอาไว้ ในร่มหรือชายคาบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในวันที่ 7 นะครับว่าเมล็ดแตงกวา ญี่ปุ่น 8 เมล็ดนี้ จะเจริญเติบโตยังไงนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับในวันที่ 7 คลิปนี้สวัสดีครับ